วันนี้มากินอาหารกบ这个地方叫什么呢？
这个地方叫福禄蛙。
福禄蛙福禄蛙โอเค
Yeah.
อ่ะเดี๋ยวจะมากินอาหารจะมากินกบที่เป็นหม้อกัน อันนี้สาวพามากินพามาเลี้ยง แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะกินยังไง และจะเป็นยังไง เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูกันเกิดมาเคยกินกบคล้ายๆตอนอยู่ที่ญี่ปุ่นตอนนี้มาให้แดกกบเขาไม่ใช่กบแบบกบเป็นเนื้อนะกบเป็นตัวเลย เดี๋ยวบรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูกันครับผม อันนี้คือวิธีการตักน้ำจิ้มแบบซื่อชวนนะฮะ ก็คือตักน้ำจิ้มซุปใส่ลงไปแล้วก็จะได้น้ำจิ้มให้เรามากิน กบเป็นตัวเลยครับผม ไอ้เหี้ยไอ้ที่หัวขาด ไอ้เหี้ยเดี๋ยว โอเค อันนี้คือกบ ทั้งตัว อันนี้คือหัวกบนะครับผม แล้วก็
Here for
还有 吗
try it. 有啊。
我要看那个 完 全的
You need to fish them.
เชี่ยโอเคโอเค给现金看ไอ้เหี้ยคือกบทั้งตัวมีขา มีแขนด้วย โอ้ย โอเค โอเค เดี๋ยวมาลองดูกัน โอเค那个哎那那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 这个给一个这个给一个โอเคครับผมเนื้อกบคำที่หนึ่งครับ นะ
How's it?
เดี๋ยว没事
Really good?
อย่า
Good, right?
รสชาติเหมือนปู รสชาติเหมือนเนื้อปูเลย ก็คือถ้าเกิดว่าไม่ติดว่ารูปร่างมันเป็นกบที่แบบ เป็นตัวอย่างเงี้ยนะ คือจริงๆถ้าเกิดว่ามาเป็นเนื้ออย่างเดียวเนื้อกบก็ไม่ได้แย่ ก็อันนี้คือหมาล่าหัวบัว
Yeah.
กบก็คือภาษาจีนก็คือวาเนื้อกบก็วาโร่ ไอ้ที่อร่อยว่ะ
火锅蛙肉。
อันนี้โต้ฟูครับผมเต้าหู้ธรรมดา ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยต่อยหัวขาด อันนี้คือกบเป็นตัวเลยไอ้เหี้ย โอ๊ย ไอ้เหี้ยกบเป็นตัวเลย โอเคเดี๋ยวขอรีวิวการกินกบที่เมืองจีนสั้นๆนะก็คือคนที่นี่กินกบกันเป็นเรื่องปกติเวลากินก็คือดึงเนื้อออกจากกระดูกแล้วก็แทะกันเลยส่วนตัวคุณนั้นคือเอาตรงๆนะกินได้ก็คือเนื้อกบมันอร่อยนะเหมือนเนื้อปูเลยแต่ว่าคือจะให้กูมานั่งดึงแดกเนี่ยผมไม่ไหวจริงๆคือแบบเห็นกบเป็นตัวที่แบบถูกถลกหนังแล้วแบบต้มอยู่ในหม้อเนี่ยคือแบบโอ้แค่หยิบออกมาเจอกบนี่แบบตกใจมากไม่รู้ไปทำอะไรตรงนั้น โอเคเอาสั้นๆแค่นี้วันนี้แล้วกันครับผม โอเคครับเจอกันครับ